One, two, three, four.
Hello everyone, welcome to On the Trip Together. สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ On the Trip Together นะครับผมทริปนี้นะฮะผมก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะฮะผมจะมารีวิว ที่พักที่ญี่ปุ่นนะฮะผมที่พักที่ผมเลือกพักจะเป็นเห็นไหมเนี่ยป้ายตึ๊บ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 เห็นนะมองเห็นรีบเข้าก่อนฝนมันตก ชื่อว่า APA Hotel นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นไง กด
กดไหน
เนี่ยกดไปเลยขาวๆเนี่ยนั่นแหละกดโอเคอยู่ตรงนี้เห็นไหมก็หัดพูดไปสิอาริกาโตโกเซมาแล้วขอบคุณได้ห้องเบอร์1012เข้าพักวันที่15ออกวันที่19 Free Wi-Fi in the room. 10 10 1012
1012เหรอ
ไปแทแดมแทแดมแทแดมอึ๊บเสียบ card ตรงไหนวะ Please insert card you นะเสียบบัตรตรงนี้นะฮะเขียนเข้ามาโอเคฮึบตรงนี้ก่อนเลยนะฮะมีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยโอ้ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเปิดไงวะ อ๋อ นี่ห้องน้ำ เล็กๆกระทัดรัด <laughs> มี เอาที่โกนหนวดยาสีฟันแปรงสีฟัน ว้าวถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวเชียว นี่มี slipper ด้วย มีรองเท้า เอา เป็นห้องเล็กๆนะฮะแต่ก็ อะไรครบนะ <laughs> ตรงนี้ มีกาแฟ
ที่กล่องนี่ทิ้งไปได้ไหม กล่องนาฬิกา จะไปทำไม
มีกาน้ำ ต่อเมื่อกี้ แบตกล้องหมดนะฮะอันนี้ใช้มือถือถ่าย เดี๋ยว ห้องเล็กอะเล็กเลยแหละเล็กกระจูหรูเลย แต่ มันครบนะ ทุกอย่างครบเลยอะ โอ้ยมีชุด นะมีชุดให้ด้วย ชุดญี่ปุ่นนะเขาเรียกชุดอะไร ชุดยูกาตะหรือชุด อ๋อแต่ไม่มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวต้องออกไป
นี่มีแต่นะข้างบนนะสองขวด
อ๋อมี น้ำให้2 ขวดเหรอ อันนี้ อะไรอ่ะ แอนตี้แบคทีเรียอ๋อ มีน้ำให้นะฮะ2 ขวดไม่น่าจะพอ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปซื้อเพิ่ม อันนี้อะไรอ่ะ เปิดคือเปิดอะไรวะ Refrigerator Switch แปลไม่ออกอ่ะ Refrigerator Switch คืออะไรตู้เย็นเหรอตู้เย็น ไม่ใช่ freezer เหรอ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ฮะ ว้าว เห็นวิวเมือง เห็นไง เสียดายอ่ะมันหิมะมันไม่ตกอ่ะ เดี๋ยว อ้าวเขาไม่ให้เปิดเหรอ อ๋อไม่น่าสงสัยจะล็อก เห็นไหม ดูพยากรณ์อากาศฝนมันตกหิมะมันตกพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นหิมะกัน ฮึบส่วนตรงนี้ก็เป็นเตียง อ๋ออันนี้ไฟฉาย อันนี้น่าจะเป็นฮีเตอร์นะ แอร์คงไม่ต้องใช้ แล้วก็มีทีวี โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ ก็นี่เป็นเก้าอี้ เก้าอี้สองตัวนะฮะ เก้าอี้สองตัวเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน <laughs> เดินแบบว่าสองคนแบบเบียดอะ <laughs> นี่นะฮะ มีฝักบัวนะครับ มี body soap conditioner แชมพู น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะ นี่มีแก้วให้ด้วยไว้แปรงฟันนี่ ที่โกนหนวด โอ้โหหวีเหวอโอ้มีที่คาดผมให้ด้วย
เนี่ยลูกมาเอามาปล่อยผม
แปรงสีฟัน โอเค ครบเลย
ตักฝนมา
ครบครบแล้วก็อันนี้เขาเป็น auto นะ นี่ชักโครกเขาเป็น auto เดี๋ยวผมต้องสอนแม่ใช้ก่อน <laughs> แม่ใช้ไม่เป็นอีก ง่วงเหลือเกิน เดินทางเหนื่อยมากเลยฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมที่พัก APA Hotel นะฮะที่อาคิตะนะครับผม ก็ ที่ผมเลือกพักอันนี้เพราะว่ามีเหตุผลเดียวเลยนะฮะ มันถูกฮะ <laughs> ถูกที่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครดูแล้วเขาเรียกอะไรไม่ซีเรียสเรื่องความกว้างขวางของมันอ่ะ ผมว่ามันก็นอนได้นะ มันอยู่ได้ก็ถ้าในราคานี้นะ ลองไปเช็คราคากันดูแล้วกันนะครับผม โอเคงั้นทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่า ผมจะเอาอะไรมาให้ดูกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว bye bye thank you for watching me bye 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 see you next trip go.